สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะเล่นเกม Zombie Forest สาม ในตอนที่ หก ในเวอร์ชันมือถือระบบ Android ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ มา มาลุยกันต่อในตอนที่ หก กันเลย โอเค เรามาเช็คของในตัวที่โอ้โหของเยอะมาก จะเอาไปขายดีไหมฮะ เก็บชิปไว้ก่อน โอเค เก็บเหล็ก เก็บตะปู เก็บกระสุน เก็บนี่ไม้ โอเค หนังสัตว์ เก็บ พวกนี้ค่อยเอาไปหายไปขายกันฮะ มาฮะ จูนหาในวันที่ฝนตก สถานที่ใหม่ๆ เรามาอัปเกรดบ้านกัน มีแต่ขึ้นเลยครับ มาแล้วจุดใหม่ โอเค มา location ใหม่ได้กำเนิดแล้ว คืนนั้นที่สองมีไหมอือหืออะไรวะเนี่ยไปไกลมากกว่านี้ไม่ได้แล้วฮะลองมาต้องไอ้ค่ายรกร้างนี่ โอ้โหสี่โมงเย็นนุ่น เย็ดไม่ได้วะ ตรงนี้อะคอปเตอร์ คอปเตอร์ก็ไม่ได้ อือหือไม่ได้ ไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย อืมออกบ้านไม่ได้แล้วครับเที่ยงคืนนะ โอเค ออกบ้านไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้เราก็นอนกันเลยดีกว่า นอนก็นอนไป เปิดมาถึงก็นอนเลยฮะ คืนที่สามสิบสองก็ครับ มันจะมาบุกบ้านตอนไหนก็ไม่รู้ ผมซื้อกังหันลมนะครับนี่ฮะ เฮ้ยด้านขวามาว่ะ เฮ้ยเก็บไปสองตัวฝนหยุดตกแล้วลองเอาเก็บบ้านเพิ่มครับ ขวามาอีกตัวนี้แม่งอึดว่ะค่ายบางระจันเราจะแตกไหมด้านซ้ายมาด้วยโอ้ยขวาสองโอ้ยมาเยอะมาเยอะ มาแตกไปเป็นไรครับจำได้มามาอีก ดีได้รับป้องกันอีกหลายชั้นยังไม่แตกครับมาไปลงนรกไส้กรวกอุ้ยได้ทักษะเพิ่ม โอเคได้สิ ใช้เลยฮะ บวกความสามารถไป โอเค ออกเดินทางสี่โมงนู่นถึงนี้บ่าย ตรงนี้ยังไม่ได้ไปครับ มาตรงนี้กันเลยดีกว่า ไปสำรวจพื้นที่กัน นี่ฮะศูนย์เหลือแปดสิบเอ็ดนัด จะใช้พวงฮะ ฟาดเข้าไปสองล้านสาม สี่ ห้ามา มีใครมาอีกไหม อืออือมาอือมา เตะเข้าไปมา ต้องห่วงครับเนื้อมีเยอะเออว่าไงคุณผู้หญิง อืม อืมฟาดเฮ้ย มีกวางน้อย เดี๋ยวค่อยเอากวางน้อย เพิ่มเลือดดีกว่าฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปอืมอืม อืมมา กวางน้อย ค่อยๆเดินค่อยๆเฮ้ยมันไววะ ฉันต้องการเนื้อ อืมมาทีเดียวหลับ มาเพิ่มเลือดฮะ เอ้ยเฮียโอ้ยเฮียจ้วง จ้วงแต่ไกลเลยเหรออืม เฮ้ย อืมดรอปของมาซะดีๆ มีอะไรเอ่ย อืมเก็บให้หมดกระสุนลูกซอง อืม ไปครับวิ่งไป รถนี่มีอะไรไหมเฮ้ยมีได้เปิดได้ ค้น โหรถทั้งคันมีไม้อันเดียวไป พื้นที่รกร้างมีอะไรให้เก็บไหม อืมตอนที่หกขอของดีๆหน่อยปืนลูกซองอย่างเงี้ย ปืนกลอย่างเงี้ย มีให้ไหม กระทืบอืม เฮ้ย ร้านอาหารครับอืมมาอืมอืม เก็บ เก็บลูกปืนเก็บไม้เก็บชิปรองเท้าไม่เก็บครับ เอาที่จำเป็นก่อน อุ้ยของดีหมวกสองโอเค เอาไปขายได้หมวกได้เยอะด้วยแหละ ว่าไงไอ้เหี้ยเกงหลุดแล้วพ่อหนุ่มเกงหลุดแล้วกางเกงหลุดแล้ว อืมเบอร์ห้าสิบฮิปฮอปอืมเกงหยุดแล้วเพื่อน เหรียญโอเค เก็บน้ำมัน น้ำมันสำคัญครับเอาไปใส่เพื่อเครื่องปั่นไฟไฟเราแค่สองเองเหรอวะ มา คุณยายแกนนี่เหรออืม โหดอืมอืม ใช้ปืนมาฮะกระสุนเหลือๆ อืมอืมอืม เรียกไปซะ อัพโหลดกระสุน เอาไปร้านพิซซ่า มีอะไรไหม เฮ้ย อืมล่วงไปซะ เฮ้ยมา เปลี่ยนมุมมอง ลอยนักประดาน้ำนี่ก่อนเลยเตะหัวเตะหัวเตะหัวเฮ้ย อึ้งหวด หวด เฮ้ยว่ายน้ำเฮ้ย หวด หวดมาหวด อืมเหยียบหัวนักดำน้ำไปเฮ้ยมีมะเขือเทศเพิ่มพลัง เราได้ของไปปลูกบ้านแล้วฮู้ กินก่อนเลย มาเหลือสอง ไปฮะ พลังเต็มไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงฉันอุ๊ยเฮียไม่ต้องห่วงฉันไม่ต้องห่วงฉันพนักงานพิซซ่ามาต้อนรับเลยวะ ไม่ต้องห่วงฉัน นะฮะ ขนศพ อุ้ยหมวกเย็ดสวย สวย ของอย่าเต็มก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยหลังร้านเดี๋ยวเดี๋ยวมาเช็คถังขยะก่อน หุยเจอ ปลูกผลไม้แล้ว กินมะเขือเทศให้หมดอืม หมวกนี่สาม หมวกเท่ฮะวะ ไปขายคงจะได้หลายตังค์นะดู ไปฮะ ขอให้เจอแจ็คพอต อือหือโอ้โห หมวกแล้วเดี๋ยวเอาไปขายครับฝนจะตกแล้วเพื่อน ซอมบี้เกิดเลยด้านนอก นี่มันเข้ามาแล้ววะ เอ้ยเฮียกระทืบหัวไปซะกระทืบหัวกระทืบหัวมีอะไรขายไหมเพื่อน เฮ้ยดาบไม้ เอาเอาน้ำมันดาบไม้ ต้องการ ตอนนี้เลือกเก็บของครับกระเป๋าเรามีจำกัด เก็บให้หมด เก็บให้หมด ไม่สน อืมคุณผู้หญิงเอออย่าว่ายน้ำใส่ฉันเราของรัวครับ อืมถังมันอีกแล้วในถังเปล่าไม่มีอะไร กางเกงไม่เอา อืมเฮ้ยกระต่ายกระต่ายเนื้อกระต่าย ขอขอหน่อยกัน อืมประทังชีวิตขอเนื้อประทังชีวิตเฮ้ยมีหนังด้วย อืมเนื้อหนังมังสาอืมมา อืมจะแดกฉันใช่ไหมเอาของมาใส่ดี เฮ้ยหมวกไม่เอาเอาวันนี้เอาเหรียญเอา ชิป ซากรถบัสเก่าฮะ นะ วิ่งมา ใส่ไปซะอืมมาฟาด ฟาดแบบดิจิตอลกระทืบหัวกระกระทืบกระทืบหัว ขอปืนกลได้ไหมมีไหมค่อยซื้ออะไรฮะ วิ่งได้ชิป วิ่งเก็บน้ำมัน น้ำมันได้ดีเลย เป็นจัดปัจจัยให้เพิ่มเครื่องปั่นไฟแล้วครับเฮ้ยจนมุมจนมุม อืมหวดก่อนเลยอย่าเข้ามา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 มา กระทืบหัวกระทืบหัวก่อนเลยกระทืบหัวกระทืบหัวกระทืบหัวเตะ วิ่งมาตรงนี้ เก็บน้ำมันก่อนเพื่อน ปัจจัยหลักเราเราเอาไปขายมาอัปเกรดบ้านกัน สุดทางแล้วมีแค่นี้เหรอ ดีนะ อืมอืม อุ้ยคนอืม drop ของมาซะดี อุ้ยของดี ที่ไม่ใช่ขิงดองเฮ้ยกล่องนี้ฟาร์มได้ไหม ไม่ได้วะเก็บไม่ได้ฮะ ฟาดเฮ้ยฟาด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 เฮ้ย drop ของมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผู้ชาย lucky ฉันเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกกระสุนปืนลูกซองขายได้ เฮ้ยกระสุนปืนเฮ้ยเหี้ยเอ้ย อุ้ยหนักเกินหนักเหลือเกินหนักเหลือเกิน drop ของมารัวๆฮะ เก็บ เก็บอะไรได้ก็เก็บไปกระทืบหัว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  ไปจบกับแมปนี้ ไป ไปบ้านดีกว่า เดี๋ยวเอาของไปขายกันฮะ น้ำมัน เพียบฮะ สตาร์ทเครื่องปั่นไฟ น้ำมันเก็บ เก็บน้ำมัน เฮ้ยของเต็ม เก็บเหล็กก่อน เก็บไม้ อือหือเอาไงดี เดี๋ยวค่อยเอาของไปขาย ของในคลังหุ้ยนี่ฮะมีปืนลูกโม่ครับ เก็บไว้ก่อน น้ำมันแม่งก็ใกล้จะหมดแล้ว ไงดีกระสุนนี่ไปขายแล้วกัน ไม่ขายดีกว่าเก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ อือหือ กระสุน เก็บเก็บกระสุนนี่ไว้เออ ลูกซองเก็บไม่ได้เดี๋ยวรอไปขาย ไป อัพก่อนฮะอัพ stamina ให้หมดเลยฮะรอบนี้ โอเค ไปขายของได้ไหม ยังไม่ได้ฮะ ซ่อมบ้านแล้วก็นอน อือหือเหล็กมีเก้าสิบเจ็ด มีสร้างอะไรอีกไหม เดี๋ยว ยังสร้างไม่ได้ครับมีรายจำกัดครับ เหล็กห้าสิบห้าโอเคเหล็กได้แล้วแล้วชิป ต้องไปซื้อของนอนก่อนแล้วกันซ่อมบ้านก่อน เกือบแตกคายนี้ เฮ้ยซ่อมไม่ได้วะ โอเคนอนแตกให้มันแตกไป คืนที่สามสามของไปขายแล้วมาอัปเกรดบ้านกันฮะ มา อือหือ ด้านซ้ายยังไม่ได้ซ่อมเลยอือหือ หรือว่าจะซ้ายแตกแล้วแม่งมาได้เลยอือหือฝนตกด้วย อุ้ยแตกแล้ว เจออุ้ยระเบิดเฮีย เฮียดูดูจังวะ อืออือเจอเลือดเหล็กเจอเลือดเลือดน้ำเหล็กพังไหมอือเฮ้ยพังเฮีย พังหมดเลย เสียเวลาซ่อมบ้านแล้วค่ะอือ เฮียแล้ว เกือบหมดเย็ด ของไปขายก่อนเลย ของไปขายแล้วกลับมาซ่อมบ้าน ขายของก่อน อุ้ยลืมเก็บอันนี้ ขายแปดสิบนุ่นเยส ชิป ขายให้หมด อืม ยี่สิบสี่กระสุน ขายให้หมด อืมลูกซองขาย มา ชุด ขาย ขายถุงมือก็ขาย ขายหมวกขายไปให้หมด เนื้อสองชิ้น ไข่นี่ดีกว่า มะเขือเทศขายมา โอเค ทำมาซื้อลุงมึงแล้วนะ อือของเพียบก่อนอื่นซื้อเหล็กขาดไม่ได้ ขอหน่อย ชิป อืมมีอะไรเจ๋งไหมลุง กันไกลอือ มีอะไรอีก กระสุนอัปเกรดปืนแล้วยังไม่ได้ซื้อตัวปืนครับ มีเครื่องยนต์ขายด้วยเยสซื้อน้ำมันไปตุนก่อนแล้วกัน อือเพื่อเศรษฐกิจที่คล่องแคล่วว่องไว ไป ลุงจะได้มี สินค้าไว้ใช้ด้วยครับ นะฮะ ยินดีที่ได้ทำธุรกิจด้วยนะ อัปเกรดบ้านก่อนเลยกันกลับมา อัปเกรดไปเลย เฮ้ยดาวเทียม เอาอันนี้ดีกว่า พลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าเอานี่ดิ อืม เออเอา ดาวเทียมดีกว่า ปาจัดไป ซ่อม ซ่อมซ่อมอะไรอีก ซ่อมเฮ้ย เกือบบุกมาถึงบ้านฮะ ซ่อม เออจะได้ซ่อมบ้านก็พอครับ มีจานดาวเทียมนะครับ ระเบิดได้อีกไหม ไม่ได้แล้วสิ หมดเวลาครับ ใครจะต่อยกว่านึงเดินทาง ขึ้นวิทยุมีเพียบ ไปไม่ได้ละ มา มาปลูกผักกันดีกว่า อืมมา ยอด มีมันฝรั่งสิบนุ่นอ่ะมันฝรั่งไปเก็บเกี่ยวเมลอนเมลอน ของเต็มว่ะ น้ำมันเฮ้ยเอาน้ำมันไปเก็บ เก็บน้ำมัน หนังสืออ่านเลย เฮ้ยไม่ได้ดิ นี่ หนังเฮ้ย กินเนื้อสักชิ้นนึง เก็บ หนัง เก็บชิป นี่เก็บไม่ได้ว่ะผ้าเก็บได้ไหม ผ้าเก็บได้โอเคกระเป๋าโล่งนะครับ มาโอเคครับในตอนที่หกนี้กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่เจ็ด ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับนี่ฮะ ปลูก ทำการปลูกได้หลายอันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปปลูกทิ้งไว้ก่อนโอเค โอเคครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ